ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนของครูกวางนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเราเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะ คลิปที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับสระอะไรคะ สระเอ ใช่ไหมคะ สระเอ ครูก็ได้ สรุปและทบทวนใน คลิปที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะเรียนเสร็จแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าละเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลืม เราต้องกลับไปทบทวนนะคะ ทบทวนคลิป ที่ผ่านมาด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ครูก็จะเริ่ม ขึ้นในสระใหม่อีกแล้วนะคะ สระอะไรคะ อยากเรียนสระอะไร ครูจะเอาสระ อุนะคะ สระอุมาให้นักเรียนเรียนในคลิปนี้นะคะ เป็น ตอนแรกเนาะ เราจะแบ่งตอนเป็น 1 ตอน 2 ตอน 3 ตอนนะคะ ก็ว่ากันไป เพราะว่าในเนื้อหาก็ต้องดูในเนื้อหาอีกทีนึงใช่ไหมคะ ว่ามันยากหรือมันง่าย สระนี้ถ้ามันยากก็จะต่อยาวหน่อย ถ้ามันง่ายๆครูก็จะ สอนแบบง่ายๆ รวบรัดนะคะ แบบง่ายๆเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าครูมีกิจกรรมอะไรมาให้ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ 1. อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ 2. บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน 3. คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด 4. เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ 5. ตอบคำถามและเล่าเรื่องที่ฟังและดู ทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง และ 6. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ นี่ก็เป็นตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องรู้ในหน่วยนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อเลยค่ะ
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงรายมาสิมามาดูสระอุยุจุดุสระอุเรียงรายเสียงอุนั้นเป็นเสียงสั้น อุนั้นช่างเขียนง่ายได้เขียนสระอุอยู่ล่างไงตรงส่วนท้ายพยัญชนะไทยมาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงรายมาสิมามาดูสระอุยุจุดุสระอุเรียงราย คำอุมีตัวสะกด ไม่ลดเดินมาเรียงราย กุ้มมุมนุ่มชุ่มชื่นใจ เป็นคำไทยที่มีเสียงอุ มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสระอุกันนะคะ มาดูความรู้เรื่องสระอุกันก่อนนะคะสระอุเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นนะคะเสียงสั้นๆนักเรียนลองพูดสิคะอุนะคะอุ แตกต่างจากสระที่ครูเคยสอนนะคะอันนั้นคือสระเสียงยาวเนาะสระอีสระอูสระเนี่ยพวกนี้นะคะคือสระเสียงยาวอันนี้คือสระเสียงสั้นวิธีการเขียนนั้นนะคะให้นักเรียนเริ่มจากหัวของเขานะคะดูตรงที่รูปที่ครูเอามาให้นี่นะคะ เดี๋ยวครูจะลองเขียนให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งต่อไปเขียนสระอุไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น เนาะตัวนี้จะอยู่ที่ข้างล่างนะคะสระตัวนี้เนาะ เช่นคำว่าดุเนี่ยค่ะตัวอย่างเนี่ยดออุดุเนาะ ถ้าเกิดว่ามีพยัญชนะต้น2ตัวให้นักเรียนเขียนสระอุเนี่ยไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น ที่2นะคะ พยัญชนะตัวที่2เช่นเนี่ยคำว่าพลุเนี่ยพอลออุพลุเนี่ยนะคะให้เขียนตัวที่2ลอลิงเนี่ยตัวที่2นะคะ ต่อไปพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเรียกว่าตัวสะกดนะคะเช่นคำว่ายุงเนาะงองูก็จะเป็น ตัวสะกดนะคะเดี๋ยวครูจะสอนอีกทีหนึ่งนะคะต่อไป บางคำมีพยัญชนะต้น2ตัว และมีตัวสะกดด้วยนี่เช่นคำว่าคลุมนะคะคอลออุมอคลุมนะคะมอม้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะกดเดี๋ยวเราจะได้เรียนใน หน่วยต่อไปในครั้งต่อไปนะคะ อันนี้คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระอุนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูเดี๋ยวเราจะไปดู วิธีการเขียนนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนกันนะคะ ม้วนหัวแล้วก็ลากลงมาเห็นไหมคะ ง่ายไหมคะม้วนหัวแล้วก็ลากลงมานะคะนี่คือสระอุนะคะ ต่อไปนะคะเรามาฝึกอ่านคำสระอุกันนะคะหนึ่งพยางค์นะคะ กุ อ่านตามนะคะกุ จุ จุ ต่อไปค่ะ ดุ ดุ ตุ ตุ ต่อไปนะคะ บุ บุ ปุ ปุ อุ ต่อไปฝึกอ่านผสมคำสระอุหนึ่งพยางค์นะคะ อุนะคะ อ่านว่าสระอุเนาะ ต่อไป ดุ อ่านว่าดออุดุ ผุ อ่านว่าผออุผุ พุ อ่านว่าพออุพุ กุ อ่านว่ากออุกุ จุ อ่านว่าจออุจุ ตุ อ่านว่าตออุตุ บุ อ่านว่าบออุบุ ปุ อ่านว่าปออุปุ ขุ อ่านว่าขออุขุ ฉุ อ่านว่าฉออุฉุ ถุ อ่านว่าถออุถุ สุ อ่านว่าสออุสุ หุ อ่านว่าหออุหุ คุ อ่านว่าคออุคุ งุ อ่านว่างออุงุ ชุ อ่านว่าชออุชุ ซุ อ่านว่าซออุซุ ทุ อ่านว่าทออุทุ นุ อ่านว่านออุนุ มุ อ่านว่ามออุมุ ยุ อ่านว่ายออุยุ รุ อ่านว่ารออุรุ ลุ อ่านว่าลออุลุ วุ อ่านว่าวออุวุ หมดแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนกลับไปทำนะคะ ก็คือเหมือนเดิมให้นักเรียนนะคะ คัดคำที่ครูนำมาให้ลงไปในสมุดของตัวเองตามใบงานนี้เลย เขียนเหมือนใบงานนี้เลยนะคะ จะได้บรรทัดละ4คำนะคะ แล้วก็ ฝึกอ่านด้วยค่ะ ฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ กุ ขุ คุ จุ ดุ ตุ บุ ปุ ทุ นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมอ่านให้เยอะๆนะคะ อันนี้คืองานที่ครูมอบหมายให้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วย สวมใส่แมส แล้วอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูกวางขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ